รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Go Together Travel มั่นใจได้ถ้าไปกับเรา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ได้เวลาของรายการทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนาหงษ์ทองครับ
เที่ยวมาทอล์ก
บอกทุกเรื่องเที่ยว
อ่านี่สองสัปดาห์มานี้บอกเรื่องแบบเขาเรียกอะไรนะ
กำลังจะบอกนี่ไงว่าบอกยันเรื่องมิจฉาชีพยังพบยังเอามาพูดเลยอ่ะ
เห็นป่ะอยากให้เราบอกเรื่องอะไรบอกนะอ่ะมีคำถามไหมน้องวันนี
อืม มีเหมือนกั้นนะครับผมอันนี้ก็ค่อนข้างเข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ
อืม อืม
คุณหงฟ้าบอกว่าท่องเที่ยวประหยัดปลอดภัยเนี่ยควรคำนึงถึงอะไรบ้าง
อ่า
ในวันที่โลกเปลี่ยนไปแบบนี้เนี่ยสถานการณ์โควิดให้เราเที่ยวแล้วรู้สึกว่ายังมีความสุขอยู่แล้วก็ไม่ต้องกังวลจนเกินไป
คนนี้นี่จบอะไรรัฐศาสตร์ หรือ
อักษรศาสตร์
อ๋อเหรอ
เออ
หงฟ้าเนี่ยนะเดี๋ยวไม่เกี่ยวกันละ
เอกการดนตรีเออ ประหยัดปลอดภัย
<laughs> เอาเอาว่าเที่ยวยังไงให้มีความสุขและปลอดภัย
ไม่ไม่กังวลโควิด
ก็เลือกเที่ยวที่มันปลอดภัย
ประหยัดปลอดภัยไม่กังวล อืม
ถ้าเป็นพี่นะเลือกเที่ยวที่มันปลอดภัยที่เราคิดว่ามันปลอดภัยซึ่งตอนนี้อ่ะง่ายๆเลยในต่างประเทศเราไปไม่ได้อยู่แล้วตัดออกไป
ครับ ครับ ครับ
ดูชั้นอย่างเดียวแล้วจินตนาการไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวพร้อมเมื่อไหร่แล้วค่อยออกดังนั้นตอนนี้เที่ยวในประเทศก่อน
ครับ ครับ
ปลอดภัยแล้วมีความสุขตอนนี้ก็ไปเที่ยวที่ที่แบบแต่คนมันก็โล่งทุกที่เลยนะตอนนี้กล้า
โล่งๆเปิดกว้าง
เออโดยเฉพาะเที่ยววันธรรมดา
ครับ
เราไปถ่ายรายการมาหลายๆที่เนี่ยพบว่าการเที่ยววันธรรมดาคือสวงสวรรค์ชั้นย่อมเลยอะคือแบบไม่มีคนเลยกลา
ใช่เลย เหมือน้เหมือนเหมามา
เหมือนเหมา
โอ้
บางวันเหมาหาดบางวันเหมาน้ำตก
มา เหมาร้านอาหารเหมาร้านกาแฟ
เออเอออะไรอย่างเงี้ยเมื่อวันก่อนไปเหมาซาฟารีมายีราฟเป็นของฉันอะไรอย่างเงี้ยเออคือแบบอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
ครับ ครับผม
เราก็ไม่ต้องไปเบียดคนเราก็จะรู้สึกปลอดภัยแล้วก็อ่าไปเที่ยวไหนก็มีเจลมีอะไรยังไงไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะจะได้แบบ
อืม ครับ อืม
ปลอดภัย
ก็เอาเป็นว่าที่กว้างๆอากาศถ่ายเทสะดวกแล้วก็เป็นที่ที่คุณชอบคำถามที่สองครับการแพ็คของที่จำเป็นที่สุดและประหยัดพื้นที่แต่ได้ชุดไว้ถ่ายรูปสวยๆแบบคุณการต้องแมทเสื้อผ้ายังไงดีคะ
อ่า อ่ะ อันนี้แต่งแล้วเขายังไม่พูดแบบคุณการ
<laughs> เอาทำไมรู้เดี๋ยวคุณผู้ชมรู้
ไก่พิษแต่งแล้วเนี่ยแต่งเรื่องแล้วเออคนแมทเสื้อผ้ายังไงดีคะเออแพ็คที่จำเป็นที่สุดก็อะไรที่อยากใส่ก็แพ็คไว้เถอะ
เออ เดี๋ยว ผม ผมกำลังอ่านคำถามเขารอบที่หก
<laughs> คือถ้าจำเป็นเนี่ยมันจะไม่สวยเข้าใจป้าหงฟ้าหงฟ้าต้องเข้าใจเบื้องต้นจุดนี้ก่อน
เออ อ่ะอย่าบอก
ถ้าเอาแต่ของจำเป็นเนี่ย มันจะไม่สวย
แบบของก้าอย่างเงี้ยกระเป๋าใบเท่านั้นถูกไหมกระเป๋าใบเท่าไหร่นะสิบหกนิ้ว
เออ อ่า ไอเนี้ยเออไอเนี้ยได้
มันก็จะไม่สวยภาพก็จะชุดซ้ำๆสีเดิมๆ
เออ ซ้ำอ่า
คือแจ็คเก็ตตัวเดียวใส่สี่วันอย่างเงี้ยเห็นปะ
ไอเนี้ยไปมาสิบวันด้วยกันน่ะกระเป๋า
รองเท้ากางเกงคู่เดียวชุดเดียว
มันเท่านี้เออ
แล้วก็เปลี่ยนเสื้อข้างในเอาเปลี่ยนเสื้อยืดแค่นั้น
กล้ากล้าคือคนที่แบบเหม็นที่สุดในสารระบบ
<laughs> เปลี่ยนเสื้อข้างในเว้ยพี่
คือแบบมันสามารถเนี่ยอ่า match ยังไงคะคุณ
อืม
match เสื้อผ้ายังไงคะสิบวันมันไปใบเท่านี้แล้วหนาวด้วยนะติดลบอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออ ก็จะคุมโทนพี่ก็จะสีเดียวแล้วก็กางเกงอาจจะเอาไปแค่ตัวสองตัวแล้วก็แค่เปลี่ยนเสื้อที่มัน
อ่า อ่า
match แค่นั้นเลยรองเท้าก็จะคู่เดียวหรือสองคู่ที่มัน
เออ เห็นไหม
match มันก็จะแพ็คลงไปในกระเป๋าใบเล็กๆได้
เออ อ่ะเหมือนของพี่พี่พูดเผื่อไว้ก็แล้วกันสมมติว่ากรณีออกไปเที่ยวเหมือนเนี้ยทริปเดียวกันพี่ก็จะใช้วิธีนี้คือกางเกงอ่ะไม่ต้องหลายตัวเออรองเท้าอ่ะเอาเอาไปอ่าสมมติอย่างเงี้ยรองเท้ามีสองคู่สลับได้แต่ตัวที่เปลี่ยนอาจจะเป็นเอ่อเสื้อ
ครับ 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 เสื้อข้างใน
เอออะไรอย่างเงี้ยส่วนไปทะเลไม่ใช่เรื่องยากเพราะเสื้อผ้าไปทะเลส่วนใหญ่มันบางบางเบา
ทุกทริป ไม่ต้องเอาไปเลยไม่ต้องเอาไปเลยไงไม่ต้องแพ็คอืมกระโดดลงไปเลย
เดี๋ยว <laughs>
<laughs> ถอดแล้วก็กระโดดลงไปเลย
คือของพี่อ่ะวิธีการแพ็คกระเป๋าของพี่พี่จะอย่างนี้เว้ยก้าพี่ก็จะแบบว่าสมมติว่าเราไปสิบวัน
ครับ ครับ
พี่ก็จะคัดมาประมาณสิบห้าชุด
ครับ
แล้วพี่คัดออกอืม
เตรียมชุดไว้มากกว่าจำนวนวันแล้วค่อยมาคัดออกตาม
อืม
location
งี้ไหมเดี๋ยวฉันทำสักเทปหนึ่งนะฉันลากกระเป๋ามานะแล้วฉันจัดกระเป๋าเออแบไปเลย
อะไรละ What's in คุณการ bag luggage อย่างนี้ดีไหม
เอ ออะไรแบบนี
เปิดมาแล้วหยิ้บทีละชิ้นทีละชิ้น
หยิบทีละชิ้นเอา
นะ
รองเท้าก็ใส่ sneaker คู่เดียวจบเวลาพี่ไปทะเลแล้วก็มีรองเท้าแตะคู่หนึ่ง
ใช่ ที่มันเป็นรองเท้าคู่บุญของคุณที่สุดแล้วมันไม่กัดแค่นั้นแหละ
ใช่
นะ
แต่ถ้าหงฟ้าจะไปภูเก็ตเขาหลักกระบี่สมุยให้ไปที่ไหนจ๊ะกล้า
ไปที่เว็บนี้เลยครับเว็บ Connection Market นั่นเองนะฮะได้ของแถมเพียบ
อ่า ใช่
ไม่ต้องประหยัดพื้นที่ไปเลยเต็มที่
ว่า <laughs> ใช่อย่าลืมใส่โค้ดแค่นั้นแหละหงฟ้าว่า
ครับ
awaycation
ใช่แล้วน่าจองกันนะ
เออก็จะได้ราคาที่พิเศษลงมา market dot web connection dot asia
อ่ะมายังคงคุยกันเรื่องเรื่องของ
ยังว่าด้วยเรื่องของมิจฉาชีพจบยากจริงๆคราวที่แล้วเราเล่าไปถึงไหนนะน้องเราเล่าไปแล้วเนี่ยมีอเมริกาใต้อเมริกากลางอเมริกาเหนือ
จริงอันนี้ก็ค่อยๆย้าย location กลางเหนือ ยุโรปแค่ไม่กี่เมืองเองพี่ยังไม่จบ
ยุโรปเราเล่าไปแล้วคือ
ปารีสลอนดอน
ลอนดอน
แล้วก็อิตาลีที่ไม่ไม่ครบเมืองด้วย
อิตาลี ใช
แค่โรมกับเวนอะไรนะ
่ เอ่อฟลอเรนซ์ซึ่งจริงๆอ่ะยังมีอีกบึ้มเลย
ฟลอเรนซ์ มีอีก ใช่ครับ
เรายังไม่ได้ลามไปถึงหน้าโคลอสเซียมอะไรที่โรมเลยนะเอาจริงๆอ่ะจุดเกิดเหตุอ่ะมันมีหลายจุดมากให้ฉันปักหมุดจุดเกิดเหตุไว้เลย
โอ้โหเต็มไปหมดนะ โอ้โห
อะไรแบบนี้เดี๋ยววันนี้เล่ากันต่อ
อ่ะงั้นเดี๋ยวตามติด
วันนี้ต่อยุโรปอีกสักนิดนึงเพราะว่ามีแถบยุโรปตะวันออกที่พี่โดนมาแล้ว
ได้ กับตัวเหมือนกัน
แล้วอยากแชร์
โอเค
อืม
อ่ะอยากรู้ช่วงหน้าครับเดี๋ยวกลับมาทอล์คเรื่องเที่ยวครับ
ค่ะ
สนับสนุนโดยทิพยประกันภัย
ก่อนสิ่งอื่นใดผมนึกออกแล้วคุณหงฟ้าที่ถามเข้ามาในช่วงที่แล้ว
อ่า อืม
ถ้าคุณไม่รู้ว่าจะจัดกระเป๋ายังไงซื้อเสื้อผ้า Have a nice wear เลยครับ
ใช
ผ้าแบบเบาๆสบายๆพับแล้วเหลือชิ้นเท่านี้
่
แล้วจะโยนลงกระเป๋าได้เลย
เดี๋ยวเล็กไป เล็กไป เล็กไปอ๋อมีมี
มันเป็นผ้าเบาๆไง
มีแต่บางตัวไม่เบาบางอย่างเงี้ยงาน handmade ปักตัวทั้งปักเนี่ยด้นทั้งมือทั้งตัวเออ
เออ เออ เออมันจะไม่กินพื้นที่แล้วประเด็นคือเวลามันผ้าพลิ้วๆแบบนี้ปุ๊บ
ใช่ ต้องโชว์นิดนึงอ่ะก็แบบ
เออแล้วผ้าพลิ้วพวกนี้นะไม่ต้องรีดเยอะปุ๊บไปถึงขี้รีดสะบัดปุ๊บใส่ได้เลย
อืม พี่ไงไม่เคยรีดเลยพี่เป็นคนไม่รีดผ้า
เออ ใช่ไหม
พี่ก็จะต้องแบบใส่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเนี่ยโยนได้ยัดได้ด้วยนะครับไม่ต้องกังวลมาก
อย่างตัวเนี้ย มีแปดสีเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงไปตามเลยจากใครเอาชมพูฟ้าเขียว
ครับ ครบเจ็ดวัน เออ
ส้มอะไรอย่างเงี้ยแล้วฉันแต่ง
เออหรือจะมินิมอลก็ซื้อเจ็ดสีแล้วก็เปลี่ยน
แล้วฉันก็แต่งตัวให้เกียรติหมอนด้วยเห็นไหมเนี่ยเนี่ย
อ่าเข้ากับธีม
ให้เกียรติหมอนอ่ะ
นะฮะ ครับมาเมาส์กันเรื่องมิดมิดทั้งหลายของเรากันดีกว่า
มา ถูกเราไปถึงเราบินไปถึง
อิตาลีเอางี้ก่อนอิตาลีหมดยังอิตาลีหมดยัง
เราบิน อิตาลีหมดยังอ๋อเวนิสน้องก็โดนไม่ใช่เหรอ
เวนิส เวนิสโดนครับแต่ว่าก็ไม่ถึงตัวรู้รู้รู้ตัวทันเหมือนกัน
เออ รู้ว่ารู้ว่าเนี่ยกำลังโดนอยู่เออ
ใช่คือตอนนั้นบินกลับจากเวนิส
อืม
แล้วก็หิ้วของฝากเยอะมากเพราะมันเป็นจุดสุดท้ายแล้วกำลังจะบินกลับก็พลุงพลังอ่ะสองสองกับสองถุงนี้เลย
อืม
แล้วก็เดินตามนะประมาณหกคนเลยนะพี่
อืม
หกคน
เราเนื้อหอมหรือเปล่า
คงไม่ขนาดนั้นสำลักเลยทีเดียวหกคนแต่ไม่รู้คนอิตาลีหรือเปล่าแต่คงแบบผสมผสมนะครับ
เออ
เขาเขาวางแบบจุดเดินไปในทุกๆจุดที่เราไปเลยอะแบบ
อืม
ตามเสาตามอะไรเขาแบบพยายามแบบเดินพิง
อืม
กดมือถือแล้วตามเราไปในทุกๆ
อ่าเหมือนไม่สนใจเราแต่มันมาด้วยกันจริง
ใช่แล้วมันไปกันทุกที่แล้วหกคนนี้อยู่กับเราตลอดเกือบชั่วโมงครับ
เออ จริงเหรอ
ในโซนนั้นน่ะตรงเซนต์มาร์กอะไรอ่ะเดินกันชั่วโมงหนึ่งเขาเดินตามตลอดเลย
แล้วก้าก็รู้ตัวแล้ว
ใช่รู้ตัว
แต่ก้าทำให้เขารู้ไหมว่าก้ารู้ตัว
แล้วเขาเริ่มใกล้ใช่ผมคือรู้คือคุยกันแล้วมองเขาตลอดแต่ตามไม่หยุดเลยมันไม่ไปแบบที่พี่บอก
อ่า
คือเราหันไปมองมันแล้วก็
ก็ยังอยู่ยังอยู่บนรอบๆตัวเราอืม
ยังอยู่ สุดท้าย ใช่แล้วไปกับเพื่อนสามคนด้วยนะแล้วกำยำกำยำก็เลยตัดสินใจว่าต้องเดินเข้า
เออ
museum เลยเพราะไม่ไหวแล้วฟ้ามันเริ่มมืดไงคือต้องสลัดให้หลุดแล้วเพราะมันมันตามมาจนแบบมันเริ่มเริ่มแบบรู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะเอาแล้วแน่เลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ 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 เออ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 มันจะลงมือ
ตัดสินใจว่าไป museum เนี่ยกูไม่ได้เข้าหรอกแล้วแพงมากแต่จ่ายตังค์เข้าไปเลย
เออ
<laughs> แล้วเอาของไปฝากในล็อกเกอร์แล้วเดินเข้าเที่ยว museum เลย
เออ
มันจะได้เหมือนทิ้งช่วงไปสักชั่วโมงสองชั่วโมงเพื่อ
ปรากฏออกมาอีกกลุ่มนั้นยังดักอยู่
เฝ้าอยู่หน้าประตู
ฮัลโหล
<laughs> ไม่สะดวกออกมาหายแล้วจริง
เชาออกมาเชาแสดงว่าสำหรับบางที่แสดงการรู้ตัวไม่ได้ผล
เออ ไม่ได้ผลนะ
เหมือนอเมริกาใต้เนี่ยวิธีจะได้ผลคืออ๋อรู้แล้วนะเว้ยว่า
เขา ด้วยกัน
อะไรอย่างเงี้ยเออรู้ รู้ทัน
เออ
เออมันก็จะแบบสลายตัวไปเวนิสก็มีจุดหลายจุดเซนต์มาร์กอย่างเงี้ยเป็นจุดที่แบบเขาโดนกันบ่อยๆเออแล้วก็
เออ ครับใช่ ครับ
อ๋อตามซอกซอยมันจะเปลี่ยวเยอะ
ใช่มัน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 แคบแล้วมันจะเดินเข้าไปอยู่ดีมันก็เอ้าทำไมอยู่ดีพูดนักท่องเที่ยวหายไปแล้ว
เออ เออ
แล้วมันเหลืออยู่คนเดียวอย่างเงี้ยตรงนั้นอาจจะโดนใช่ครับ
เดียวเออใช่ใช่เพราะเวนิสมันซอกซอกซอยเยอะ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
เวนิสฟลอเรนซ์โรมเอ่อ อ
โรมก็มีอีกจุดหนึ่งเนี่ยพี่จุดเกิดเหตุพี่อะ คอลอสเซียม
จุดเกิดอ๋อโคลอสเซียมโคลอสเซียมก็จะเจอแบบที่กล้าเคยเจอเยอะ
อ่า ครับ
วิ่งเข้ามาแล้วก็เนี่ยมีสายสิญจน์มี
อ่าสายสิญจน์นี่เจอ
เออสายสิญจน์มีอะไรอย่างเงี้ย
บางทีเขาจะมาวางผ้าตรงนี้
เออ
สมมติเพื่อนเดินอยู่ข้างหน้านะไอ้นี่ก็แบบพอดีแบบอาจจะเล่นมือถืออยู่เพื่อนเดินไปไกลแล้ว
เออ เออ
เงยหน้าขึ้นมาเห็นพอดีเอาได้มาวางข้างหลังพาดนี้เลยปึ๊บแล้วมันก็คงเตรียมมาเก็บตังค์อะ
เออ อืม
วิธีของก้าก็คือเดินเข้าไปเหมือนเดิม <laughs> เหมือนที่ลอนดอนหยิบปุ๊บปาทิ้งเลย
อืม ปาทิ้งเลยเออเราต้องดูด้วยนะคนที่เราดีลด้วยเนี่ยหน่วยหุ่นประมาณไหน
เออ เออ อืม
ไปปาสุ่มสี่สุ่มห้ามันต่อยนะ
อ๋อไม่แต่แต่มันจะไม่ปรากฏตัวนะ คือเหมือนมันคนมันเดินกันเงยเงยเงยปุ๊บมันมาวางปุ๊บแล้วมันเดินออกไปเลยแล้วมันจะให้เซตสองมามารับไง
เออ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  เออ อ่า
ผมรีบหยิบปุ๊บปาทิ้งก่อนเลยแล้วเดินออกเลยไง
อ่า
รีบชิ่งก่อนสลายตัว
เออมีอีกอันหนึ่งที่คนจะเจอกันบ่อย
สลัดให้หลุดไปเลย ครับ
ที่ที่โรมอ่ะตีรถกับโรมนี่คือจะเจออย่างนี้ไอ้พวกตามจุดท่องเที่ยวสำคัญโคลอสเซียมหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างนี้
ครับ ครับ
เอ่อยิปซีเข้ามา
ครับ
เสร็จปุ๊บพุ่งเข้ามาเลยพุ่งเข้ามาแล้วก็ยื่นจดหมายให้อ่าน
อืม
ยื่นมาอ่าน ไอ้นี่กำลังก้มอ่านมีตัวสองเข้ามาเสียบทันทีเออตัวสองจะเข้ามาเสียบคือเหมือนมีตัวที่เบี่ยงเบนความสนใจ
ครับ
ก้มอ่านอะไรวะจดหมายอะไรเอออะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบขอให้ช่วยหรือนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยระหว่างที่แบบอะไรจะปัดปัดป้องก็ไม่ทันหรืออะไรเงี้ยส่งเข้ามายัดมืออะไรอย่างเงี้ยอืมอีกตัวหนึ่งก็จะ
อะไรอ่านไม่ออกอืม ครับ อืม
ล้วงทันทีเออบางตัวใช้เด็กด้วยซ้ำบางคนใช้เด็กก็คือตัวแม่เนี่ยเหมือนมายื่นอะไรอย่างนี้
อืม ครับ อืม ดึงความสนใจก่อน
ดึงความสนใจแต่ตัวเด็กเนี่ยถูกฝึกให้ล้วงให้หยิบอะไรอย่างเงี้ยพวกนักแสดงเล่อย่างที่ก้าเคยเล่าก็หน้าโคลอสเซียมเนี่ยเยอะ
เอามีเหมือนกันฝั่งไม่ใช่แค่ฝั่งอเมริกา
เออ และไอ้สายไอ้สายสิญจน์เนี่ยเยอะมากไอ้ที่แบบเออ
สายสิญใช่อิตาลีเออเอ่ออิตาลีจะสายสิญ
ใส่แล้วต้องจ่ายมาใส่แล้วต้องจ่ายมาอะไรอย่างเงี้ยใส่ไปแล้วเอออะไรอย่างเงี้ยก็
อืม ของผมโดนพาด
เห็นไหมเยอะนะมาข้ามไปประเทศนี้กันดีกว่าหนึ่ง
ยังอยู่ยุโรปนะ
หนึ่งในสุดยอด
เสียงสั่นเลยทีเดียว
อืม หนึ่งในสุดยอดเพราะแต่ก่อนเป็นประเทศที่ฉันกลัวมากอันเนี้ยไปสเปนทีไรนี่ไม่เป็นผู้เป็นคนยิ่งเฉพาะทางใต้
ครับ โอ้นี่ก็จะจากไปเที่ยวอยู่เนี่ยฟังเสร็จปุ๊บเริ่มกลัว
เออ นาโปลีคือเป็น port ความที่มันเป็น port จากแอฟริกาเหนือ
ครับ ครับ
เรือเข้ามาจากแอฟริกาเหนือเนี่ยมาจากทุกสัญชาติเลยจ้ะ
ครับ
คือคนแอฟริกาเหนือบางทีอ่ะแอฟริกาเขาก็นั่งล่องเรือมาเรื่อยมานู่นนี่นั่นแล้วก็มาขึ้นที่นาโปลีดังนั้นนาโปลีจึงเป็นแหล่ง
ครับ
ทั้งมาเฟียทั้งชุมทางของคนที่มาก่อร่างสร้างตัวมาทำมาหากินมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะสังเกตว่าที่นั่นอ่ะมันจะเป็นที่ที่แบบ
แหล่ง ดูเดือด
โอ้โหดุเดือดมีเพื่อนพี่คนหนึ่งเคยนั่ง นั่งรถเมล์มันก็นั่งอยู่นั่งอย่างนี้เอ่อแฟนมันนั่งข้างๆอย่างนี้ ระหว่างนั่งอยู่นั้นชีวิตที่เขาเรียกว่าชีวิตมีมือที่สามก็เกิดขึ้นทันทีมีมือเลื้อยมาจากเบาะหลังเลื้อยมา <laughs> เลื้อยมาแล้วก็ล้วงลงไปในกระเป๋าและที่เขาโดนกันบ่อยที่จัตุรัสเอสปัญญาที่บาร์เซโลนา อ่าก็จะเดินเพลิดเพลินเจริญจิตเนี่ยถ่ายรูปเซลฟี่กระเป๋าเนี่ยสะพายเวลาคนถ้าไปยุโรปไอ้ไปสเปนนะสมมติเป็นกระเป๋าสะพายอย่างเงี้ยให้สะพายคล้องมาอย่างนี้คือกรณีโดนกระชากไปอ่ะมันยังติดอยู่แต่ถ้าไปข้างคนที่เขาโดนเนี่ยเขาเล่าให้พี่ฟังว่าเขาสะพายข้างอย่างเงี้ย
ครับ ครับ มันจะไปกับตัวทั้งตัว ข้างเดียว
มันบิดมอไซค์มาปุ๊บก็ไปเลยกระชากไปเลยเจอที่จัตุรัสเอสปัญญาที่บาร์เซโลนา
ฟับไปเลย ครับ ครับ
อ่าแต่ที่มาดริด อ่าก็จะเป็นแนวไปล้วงตาม flea market
ครับ
ตามตลาดนัดกลางแจ้งเพราะมันเบียดปุ๊บใช่ไหมที่เอลราสโตรอย่างเงี้ยก็จะโดนโดนเบียดโดนล้วงโดนเบียดโดนล้วงก็มาประกอบเหมือนกันประกบหลายคนเหมือนกันเออคือดูเหมือนว่า
ครับ
คือเหมือนว่าช่วงหลังๆเนี่ยเทคนิคของมิจฉาชีพเนี่ยจะใช้วิธีนี้ก็คือมาประกบกัน
ทำไงก็ได้ให้ตัวรู้สึกว่าโดนสัมผัสหลายๆจุดอะจนมันจะไม่รู้ตัวว่า กระเป๋าโดนเอาไปแล้ว
ใช่ใช่
อืม บีบจับตรงนู้นตรงนี้
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมนี่คือสเปนแต่เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมไปดูกันดีกว่าว่าฝั่งยุโรปตะวันออกนั้นเหตุการณ์จะเป็นยังไงอ่ะงั้นเดี๋ยวไปฟังกันช่วงหน้า
ครับ ครับ
ชื่อน้ำตาลนะคะ อาชีพโปรดิวเซอร์รายการโทรทัศน์ค่ะ ต้องเล่าก่อนว่าแต่เป็นคนที่มีปัญหาเรื่องหัวเข่า เพราะว่า แต่ก่อนน้ำหนักเยอะมาก ประมาณตันเคยหนักสูงสุดเนี่ยร้อยกิโล แล้วตอนนี้ตันก็มีความรู้สึกว่าตันไม่ชอบกินยาที่เกี่ยวกับการรักษาหัวเข่า เพราะว่า ไอ้ยาบางตัวน่ะตันกินแล้วตันจะรู้สึกแบบไม่สบายท้อง ตันก็เลยไปปรึกษาคุณหมอ หมอก็บอกอย่างนั้นออกกำลังกาย ควบคุมน้ำหนัก ดูแลเรื่องอาหาร แต่โอเค ออกกำลังกายมา สองสาม ปี ยังตื่นมาพร้อมกับการเจ็บหัวเข่า ยังตื่นมาพร้อมกับ เฮ้ย ฉันลุกไม่ได้ ฉันลุกปั๊บ กว่าฉันจะก้าว step แรกได้เนี่ย ขามันติด พี่เป็นไทรอยด์ด้วย การเป็นไทรอยด์เนี่ย เราสูญเสียมวลกระดูก แต่เราไม่รู้ไง จนกระทั่งมีน้อง มาแนะนำว่า พี่ ลองกินไหม คอลลาเจน แคลเซียม ซึ่งต้องกิน น้องบอก เฮ้ย ตัวนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ แล้วมีที่นี่ที่เดียว ยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียว เอาวะ ลองเป็นลอง สมมุติเราโยกเงี้ย ถ้าใครเอามือมาจับจะรู้เลยว่าตอนที่ตันเป็นมากๆเนี่ย โอ้โห มันเหมือน เหมือนเฟืองล้อรถเลยอะ เหมือนล้อจักรยานที่หมุนแล้วมันกรึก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  แต่ก็เริ่มลอง สองอาทิตย์ มันลดลงว่ะ เฮ้ย ค่ามวลกระดูกเพิ่มขึ้น ในการที่ตันกินมาถ้านับถึงตอนนี้ประมาณเดือนกว่าๆ มันอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้นคือระยะเวลาที่เป็นมันจะน้อยลงกับมันจะไม่เป็นทุกครั้งแต่ก่อนคือขึ้นรถลงรถเป็นทุกครั้ง คือสามารถเดินลงจากรถได้ธรรมดาเลย
คุณผู้ชมที่ต้องการคำแนะนำหรือปรึกษาเกี่ยวกับการเพิ่มความแข็งแรงของคุณภาพกระดูกหรือต้องการตรวจมวลกระดูกติดต่อสอบถามที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง สี่ เก้า สาม สอง สอง หรือ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง เก้า สี่ สาม เจ็ด สนับสนุนโดย ดอกเตอร์โบพลัส
จนแล้วจนรอดยังอยู่โซนยุโรป เพราะมันเยอะจริงๆให้ระวังกันไว้ในทุกๆประเทศนี้
ที่เราบอกนี่คือทุกพิกัดคือนี่นี่ไม่ได้บอกละเอียดด้วยนะเราคุยถึงยุโรปตะวันตกกันไปแล้วเอามันมีหลายประเทศที่ไม่ต้องระวังเลยนะเวลาพี่ไปเที่ยวพี่แบบจะรู้สึกชิลมากไอซ์แลนด์เนี่ย
ครับ ครับ
น้ำแข็งมีแต่น้ำแข็งกัดนั่นแหละแค่นั้นนะ
กับรองเท้ากัดเราเออ
เออกรีนแลนด์ไอซ์แลนด์ไม่ต้องระวังอะไรอย่างนี้นอร์เวย์ดูแสงเหนือสวยๆไป
สวีเดนเดนมาร์กไม่มีเลยแถวนั้น
หรือถ้ามีใครเคยโดนแชร์มาครอบ
อืม
บอกเราเราจะได้ระวังว่ามีตรงไหน
แต่ ส่วนใหญ่ที่เราไปไม่ค่อยโดน
แต่เราเออพวกสแกนอ่ะคุณภาพชีวิตดีมากเยอรมันก็เอาโอเคแต่บางเมืองบางถ้ามีจัตุรัสมีเบียดเบิดอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้ไงตรงไหนมีล้อมวงที่มีศิลปินเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ก็เจอใช่ไหม ครับ
มันเป็นเรื่อง basic อยู่แล้วที่เราต้องระวังตัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่ะมาดูฝั่งยุโรปตะวันออกกันบ้างอืมประเทศที่พี่เคยโดนเลยนะ
ตะวันออกบ้าง
เช็ก ก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่หลายคนเจอพี่เองก็เจอเหมือนกัน
ครับ
พี่ก็ไปที่พรากเนี่ยไม่เจอพรากนี่จริงๆบางคนเขาก็เจอล้วงเจออะไรบนชาลส์นะ
ครับ
บนสะพานชาลส์แต่พี่ไม่เจอพี่ไปเจอที่ครุมลอฟ
ครับ
อ่าที่เชสกี้ครุมลอฟ ก็หน้าปราสาทครุมลอฟเนี่ยมันก็จะมีหมีอยู่นะเมืองนี้มันจะมีหมีอะไรเงี้ยตรงบ่อหน้าปราสาทคนก็ไปมุงดูกันเต็มแล้วเราก็เขาดูอะไรกันวะไปดูมั้งดีกว่าพอไปยืนมุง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 ทันใดนั้นรู้สึก
ครับ
เออพี่เคยบอก trick นี้บ่อยมากคุณผู้ชมที่ติดตามก็จะรู้แล้วว่าพี่ใช้ trick นี้ประจำถ้าพี่จะไปประเทศที่สุ่มเสี่ยง
ครับ
พี่จะมีถุงกอบแก๊บอยู่ใบหนึ่ง แล้วใส่กระเป๋า พอใครล้วงปุ๊บพี่จะได้ยินเสียงทันทีก็มีมือมือที่สามอีกแล้วล้วงมาในกระเป๋าพี่แล้วก็
มันจะมีมันจะมีเสียง ครับ ครับ ครับ
ล้วงพอล้วงปุ๊บเรารู้แล้วเราก็หันไปมองแล้วพี่ก็จับมือปุ๊บอย่างนี้เลยหันไปอ้าวกำลังล้วงเลยนี่ว่ะแต่งตัวเหมือนนักท่องเที่ยวเลยจ้าใส่เสื้อโค้ทเพราะมันเป็นช่วงฤดูหนาวใส่เสื้อโค้ทแล้วก็แบบเหมือนนักท่องเที่ยวมาดูหมีเหมือนฉันนี่แหละ
เออ ครับ ครับ
พี่ก็จับมือปุ๊บนางสะบัดมือออกเออแล้วนางก็ผุบหายไปเลย
อืม
ทันใดนั้นพี่ก็รู้สึกว่าพี่อยากรู้ว่าอีแก๊งเนี้ยทำงานกี่คนพี่ถอยออกมาจากหมี
ครับ
ในพิกัดประมาณห้าสิบเมตรพี่มาซุ่มอยู่ใต้ต้นไม้อ่ะกูดูสิพี่ดูสิทำงานกี่คนมึงต้องล้วงคนถัดไปต่อมาจริงๆจ้า
ครับ
ก็ไปมาก็ ก็กำลังล้วงเลยนะล้วงคนที่ดูหมีอยู่เงี้ยมีคนที่หนึ่งส่งให้คนที่สองพอล้วงเสร็จส่งคนที่สองคนที่สองเสร็จให้คนที่สามสามส่งให้สี่สี่มือเสร็จปุ๊บวิ่งเข้าหายตำรวจไม่มีทางจับได้เลยปรากฏว่าวันนั้นน่ะไอ้คนนี้ล้วงอ่ะหันมาเจอหน้าพี่ว่าพี่กำลังดูอยู่อ่ะ
ครับ ครับ
แล้วแบบ
แล้วอวดของเหมือนที่
ไม่อวดไม่อวดไม่อวดแต่ไปเจอมันบนคอสะพานอีกมันทำใส่พี่อย่างเงี้ย
ที่นู่น
พี่
ขนลุกเลย
เออแบบ
มึงจะทำอะไรกูหรือเปล่าเนี่ย
มันจำได้ว่าพี่เป็นคนเห็นไงเพราะว่าเชสกี้คุมลอฟมันเป็นเมืองเล็กๆไงเออมันก็ขู่เนี่ยที่เช็คเขาก็เจอกันบ่อยเขาเจอกันบ่อยอีกที่หนึ่งที่ไปแล้วก็เจอตอนนั้นเพิ่งเปิดประเทศจัตุรัสมันก็คนไม่ได้เยอะนะแต่มันโพเพนิดนึงอะไรเงี้ยไอ้หน้าร้านตู้ขนมอ่ะพี่ก็ไปยืนดูขนมเฮ้ยขนมที่
อืม อืม
ซาราเยโวเป็นเมืองคลาสสิกมากเลยนะมันเป็นเมืองเศร้าสร้อยมีความเศร้าสร้อยของสงครามมีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เราก็ไปยืนขนมดูขนมเคาะข้าวของดูอะไรแต่ไอ้ตู้ขนมหน้าเนี่ยพอไปยืนดู ก็มีคนหนึ่งมายืนเบียดใกล้ๆพี่พี่ก็หันไปมองอย่างเงี้ยที่ตั้งเยอะมึงมาเบียดทำไมวะอะไรเงี้ยนะเราก็นึกในใจมาเบียดทำไมเนี่ยขนมก็ดูขนมอะไรเงี้ยไอ้นี่ก็มายืนเบียดอยู่ตรงเนี้ยพอหันไปมองเหมือนเรารู้ตัวแล้วพี่ก็กระเถิบตัวเบียดออกแล้วก็มองหน้าให้รู้ตัวว่าเรารู้ตัว
ครับ
เออ นางก็กระเถิบออกแล้วค่อยๆเฟดค่อยๆเฟดรีบเฟดเร็วมากอะไรเงี้ยก็ไปเออสองคนอะไรอย่างเงี้ยฝั่งยุโรปตะวันออกมันก็จะมีหลายประเทศฮังการีอย่างเงี้ย
ครับ ฮะ
อ่าฮังการีก็จะมีมุมหลายๆมุมที่ คนโดนเหมือนกันออสเตรีย ก็ก็มีคนเคยโดนก็เคยคนเคยเล่าให้ฟังในเวียนนา
ครับอันนี้โดนแซงคิว
ในอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ร้านอาหารช่วงวันปีใหม่เฉยๆเออ
อืม อืม เนี่ยมันก็จะเป็นอะไรอย่างเงี้ยมาซิโดเนีย
ครับ ครับ
เออคนก็จะเคยโดนเขาก็จะมาแชร์กันว่าเออโดนโน่นนี่นั่น เออบัลแกเรียพี่ไปบัลแกเรียโอ้โห บรรยากาศโคตรน่ากลัวเลยสามทุ่มพี่นั่งรถไฟมาจากโรมาเนียข้ามมาถึงจากบูดาเปสต์ข้ามมาโซเฟียอะไรอย่างเงี้ยรถไฟมาถึงสามทุ่ม
ครับ
นั่งตรงคอสะพานอ่ะนั่งมองอย่างเงี้ย ไม่รู้ใช่มิจฉาชีพหรือเปล่าแต่แบบว่า นึกในใจฉันจะผ่านจุดนี้ไปให้ได้เร็วที่สุดจะแบบว่า
เป็นสกรีนเหมือน custom screen
เออรีบรีบเรียกแท็กซี่เลยแหละคือเราไม่สามารถใช้บริการรถสาธารณะ
ของสถานีรถไฟแทน ได้อีกแล้วอืม
ได้แล้วคือเราเห็นสถานการณ์แล้วแบบถ้ารถสาธารณะแล้วแบบเสร็จแน่นั่งแบบว่าเราจ้องแบบว่า
มึงออกมาสิโดนแน่
เออ อะไรอย่างเงี้ยพี่แบบรีบหาอะไรอย่างงี้เลยรีบ
<laughs> อะไรที่มันปลอดภัยขึ้นเลย
ใช่คือเราก็ต้องดูสถานการณ์เนอะในประเทศนั้นๆกรีซ
ครับ โปแลนด์มีไหมโปแลนด์
โปแลนด์พี่ไม่เคยเจอโปแลนด์ไปหลายรอบก็ไม่เคยเจอกรีซเนี่ยไม่เคยเจอแต่มีบางคนโดนที่เอเธนแต่ถ้าไปพวกซันตอรินีมิโคนอสไม่ไม่มีลงเกาะแล้วก็อะไรอย่างนี้แต่เขาก็บางคนเขาก็ไปเจอนะไอ้เบียดเบียดเอาว่าตรงไหนเบียดเบียดอ่ะ
ครับ อ่า
เอออย่าไปเบียดอะเขาไอ้ตรงไหนที่มีดนตรีล้อมวงอยู่แล้วคนเข้าไปล้อมวงกรี๊ดกราดเฮฮา
ครับ ครับ
เป็นจุดทำมาหากินเป็นสถานประกอบการของมิจฉาชีพเออเราก็หลีกเลี่ยงได้เลี่ยงตรงไหนที่เขาดูเหมือนพี่เห็นไหมเขาดูหมีกันอ่ะฉันดูด้วยเว้ยตอนนั้นตอนนั้นยังไม่แก่กล้าในวิชาเดินทางตอนนั้นมีความรู้สึกเลยนะเราเนี่ยมามานั่งย้อนดูตัวเอง
ครับ หน้าใหม่ new face อยู่
เออเรารู้สึกว่าเราเราเที่ยวก็จริงแต่แบบเออเรายังไม่แก่กล้าวิชาเดินทางมากพอเราก็แบบตรงไหนมุงตะหลังน่ะไม่มุงละตะหลังตรงไหนมุงพี่จะถอยออกเฟดออกเพราะพี่จะรู้แล้วว่านี่คือน่ากลัวเอออะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าแบบอยากเห็นจริงๆอยากดูจริงๆตบกระเป๋ามาข้างหน้าอืมจะตบไอ้กระเป๋าหิ้วเนี่ยมันบังเกาะอยู่ด้านหน้าเออ
newbie ครับ ดูห่างๆก่อน ใช่ผมก็จะเออผมจะยืนล้วงกระเป๋า แล้วก็เอามืออะจับมือถือกับกระเป๋าตังค์ไว้เลย
อืม
คือเอามือล้วงลงไปแล้วก็จับกระเป๋าตังค์กับมือถือตัวเองไว้แล้วค่อยดู
อืม
อย่างเงี้ยคือมึงกรีดมึงก็กรีดมือกูไปก่อนนะ
เอออะไรอย่างนี้บนรถไฟเขาโดนกันมานักต่อนักฉันสามารถพูดเรื่อง
<laughs> เอออย่างเงี้ย
episode เรื่องรถไฟทีเดียวอย่างเดียวได้เลยนะ คือบนรถไฟเนี่ย
ครับ
ถ้าในคุณสัญจรโดยรถไฟในยุโรปเนี่ย
ครับ
คือคนจะรู้สึกว่ามันสะอาดมันไม่เหมือนรถไฟ
อืม บ้านเรา
เออหรือทั่วไปอะไรอย่างนี้รถไฟยุโรปเนี่ยเออถ้าเป็นสวิสฉันโอเค
อืม
ถ้าสวิสนะแต่ถ้าคุณมีโอกาสที่จะต้องสัญจรโดยรถไฟตอนกลางคืน
ครับ
ในสเปนในเอ่ออิตาลีเอ่อในฝรั่งเศสขอให้คุณเตรียมโซ่ไปล่ามด้วยไม่งั้นกระเป๋าคุณจะไปทั้งกระเป๋าเลย
อิตาลี ฝรั่งเศส
เออจริงตื่นมาเอากระเป๋าแล้วมีคนเลือกโบกี้ที่แบบประมาณว่า
ครับ
safe แล้วโอเคเราไปกันสี่คนเราล็อกเลยเอาโบกี้นี้
ครับ
ไม่ต้องมีคนอื่นมาแจมปรากฏมันใช้ลมควันเข้าไปข้างในอ่ะ เออปล่อยปล่อยยานอนหลับโดยวิธีพ่นเข้าไปหลับกันทั้งสี่จ้ะตื่นมากระเป๋าตรงกระเป๋าตังค์ ไปจ้ะ
โอ้ my god
อื มเนี่ยก็โดนนี่คนไทยโดนกันมาแล้วถ้าไม่ล่ามกระเป๋าไว้อะเออก็ไปทั้งกระเป๋าหรือวิธีเนี่ยนี่ว่า
ครับ อืม
safe แล้วไงอยู่ในโบกี้เดียวกันเลยห้องในห้องเดียวกันเลยสี่คน
อืม
โดนทั้งหมดเลยยกเซตยกทีม
อืม เออพวกฝรั่งมันชอบนอนแล้วก็เอาขาพาดไงเอาขาพาดก่ายเอาไว้ใช่พวกฝรั่งอ่ะคือเขาเราว่าไปว่าเขาไม่สุภาพจริงๆคือเขาผมว่าเขา
เออ เออ
save ตัวเองเขาชอบเอากระเป๋ามาตั้งตึงแล้วเอาตีนพาดเลยอ่ะ
เออ เอาเท้าพาดค่ะ
เอาตีน <laughs> เออแล้ว
เพื่อใช้เป็นแบบนี่ไง security ของตัวเอง
เออแล้วก็ล็อกเอาไว้แล้วนางก็ค่อยนอนแปลว่ามีคนจะเอาไปนางจะตื่นอย่างเงี้ยเออปรากฏคุณผู้ชมกลัวแล้วไม่กล้าไปเที่ยวแล้วตอนเนี้ย
เออ เออ คุณก็บอกโอเคนอกจากตอนแรกกลัวโควิดตอนนี้ไม่ได้กลัวโควิดแล้ว
เออ
กลัวมิจฉาชีพ
อ่าดังนั้นถ้ากลัวนะฮะไปกับทัวร์ครับ
แน่ ขอบคุณด้วยค่ะสำหรับ Go Together Travel มั่นใจได้ถ้าไปกับเรา
ทิพยประกันภัยครับ
รถเช่า budget คิดถึงรถเช่าคิดถึงเรา budget
และก็สถานที่ถ่ายทำนะครับอย่าง Oakwood Suite Bangkok นั่นเองนะครับถ่ายเสร็จเดินลงไปโดดเล่นน้ำได้ไหมบอกเขา
อ่า ห้องหับอบอุ่นเนาะเหมือนอยู่บ้านก็ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณด้วยนะโอ้โห
ใช่ ครับผม ใช่ซึ่งยังไม่จบใช่ไหมรวมมิตรเนี่ย
ตอนแรกก็ว่าจะจบในสาม
รวมมิตร
episode แล้วทำทำไมเรื้อรังอย่างนี้ใช้คำว่าเรื้อรัง
มันมันมันไงพี่ถึงบอกเมาส์ยาวตะกี้ต้องจัดท่าองศาดีๆ
อ๋อท่าทางออกหมด
เมา ใช่
acting แรง
เมาเมาเมายาวเมายาว
เออ acting แรง
ยังเหลือโซนไหนครับ
จริงๆก็ยังมีพวกแอฟริกากับเอเชีย
ครับ อืม
ยังมาไม่ถึงแต่เป็นโซนที่
ครับ
เออก็ไม่ได้ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่แต่ก็ต้องระแวดระวัง
ครับ ครับ
อ่า
อ่ะดังนั้นเดี๋ยวติดตามคราวหน้าแล้วกันนะครับกับรายการทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนาหงษ์ทองครับ
เที่ยวมาทอล์ค
บอกทุกเรื่องเที่ยววันนี้เราสองคนลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ